กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ Re Zero Infinity นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ผมเคยเล่นที่ไต้หวันนะแต่ตอนนี้จะทำการเปิด store ญี่ปุ่นนะแล้วก็น่าสนใจมาก store ญี่ปุ่นชอบแจกเยอะนะฮะ ก็จะเป็น store ญี่ปุ่นเดือนตุลาคมนี้นะฮะผมก็เลยโหลด gameplay มาให้ส่วนใครอยากลองเซิร์ฟไต้หวันผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ก็ iOS ก็เป็น store ไต้หวันฮ่องกงนะ เอ พี เค ก็ QooApp เหมือนเดิมนะเพราะว่าตอนนั้นผมก็โหลดที่ QooApp นะเป็นเกมที่สนุกภาพสวยนะฮะเดี๋ยวตัวละครรีหาตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันใน stream นะฮะส่วนอ่า มาดู gameplay กันก่อนนะฮะ อ่าเปิดฉากรู้สึกว่าจะรีรีไม่ยากนะเดี๋ยวผมจะต้องไปรีลองรีดูนะผม อ่ามีตัวละครเด่นๆก็หลายตัวอยู่นะผม อ่าแล้วก็เป็นตัวไอหัวขาวนั่นแหละนะแล้วก็ตัวธาตุมืดน้องอ่า น้องหัวทองนะถัก ผมลอนนะแล้วก็ ตัวละครเรเซโลของมันนั่นแหละ ทั้งตัวสีแดงและตัวสี ม่วงนะแล้วก็ตัวสีหัวสีขาวผมยาวๆนะตอนนั้นก็เก่งนะ ก็เดี๋ยวคืนนี้นะเราจะมาเล่นกันสเตอร์เอ่อไต้หวัน รอเซิร์ฟญี่ปุ่น นะเพราะว่าเซิร์ฟไต้หวันเล่นมาก็ไม่ได้ยากนะ เล่นได้เรื่อยๆนะฮะ ส่วนญี่ปุ่นนี่ก็ถ้าเข้ามาเราต้องไปเล่นเพราะว่า ถ้าใครชอบแนวนี้นะ มันจะแจกค่อนข้างจะแจกเยอะนะเซิร์ฟใหม่ เนี่ยให้ดู gameplay ก่อนเลยครับผมมาถึงก็ให้เปิดกาชานะฮะเพชรเขียวใช้เปิดกาชานะครับผมเนาะ ช่วงแรกจะลดเหลือพันสามนะฮะ ได้ตัวอะไรก็จัดไปเลยครับผมไม่ต้อง เออไม่ต้องเลือกมากก็ได้หรือว่าต้องเลือกก็ได้เพราะว่า หรือว่าจะเล่นไต้หวันยาวๆเลยก็ได้นะแต่ว่าผมเล็งๆว่าจะไปญี่ปุ่นนะเพราะว่าถ้าเปิดเซิร์ฟใหม่ญี่ปุ่นน่าจะดีกว่าใช่ไหมแจกเยอะกว่าด้วยนะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็ดีครับผม อ่า แต่ต้องเป็นธาตุเออถูกต้องแล้วธาตุไฟตัวนี้ก็ได้ฮะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ มีหลายตัวนะ ตัวผู้ชายด้วยตัวแสงมืดตัวดินตัวอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ เนี่ยเรียนไม่ยากหรอกแปลภาษา โหลดใน QooApp เอานะครับผมแปลภาษาได้ง่ายนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู gameplay นะครับผม อันนี้ผมเล่นไปตั้งแต่นานแล้ว เนี่ย gameplay จะเป็นแบบนี้นะผม ไอตัวใหญ่นี่ได้ทุกคนนะ ตัวหัวขาวก็ได้ทุกคนตัวนี้ก็ได้ทุกคนตอนแรกนะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวปล่อย run gameplay ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวให้ดู gameplay เรื่อยๆนะ ก็ไต้หวันก็ไม่ได้แจกแล้วนะ แจกนิดหน่อยนะฮะ เล่นเป็นพื้นฐานเราเซิร์ฟญี่ปุ่นเอา เผื่อคนไม่เคยเปิดระบบ ใช่ไหมไม่เคยเปิดระบบก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเล่นยังไง ให้ดู gameplay ก่อนคร่าวๆนะ นี่มาถึงก็ด่านหนึ่งขีดสาม อันนี้ผมก็กำลังตั้งค่าอะไรอยู่เงี้ยเนาะ อ่ะ มาดู gameplay นี้ เฮ้ย ทำไมมันหมุนติ้วๆวะ เนี่ยไปดูหนึ่งขีดสี่นะผม อ่าเดี๋ยวดู gameplay กันต่อนะฮะ ก็เป็นอ่าเกมที่น่าเล่นเวอร์ชันนี้รอนานมากนะฮะสองปีที่แล้วอ่ะ ไม่เข้า global เลยนะฮะ อยู่ๆไปเข้า store ญี่ปุ่นนะฮะ เดี๋ยวเชื่อไหม แทนที่มันจะเข้า store global ได้แล้วนะฮะนานมากเลย เนี่ยภาพสวยนะ สกง skill นะผมได้หมด ไอตัวใหญ่ๆไม่ต้องไปอัพมันเยอะนะผมอัพเน้นตัวหัวขาวก่อน เนี่ยไอตัวนี้ก็ใช้ไปก่อนตัวแมว เห็นไหมจะมี skill ให้ใช้แล้วก็ skill ulti นะครับผม ให้เราเลือกใช้เห็นไหมโอ้โหดูโคตรเท่นะ skill น้ำแข็ง เป็นเกมที่น่าเล่นมากครับผม อ่าจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะเร็วๆนี้นะฮะเดือนตุลาคม น่าจะมี เอ พี เค เพราะว่าไต้หวันยังมี เอ พี เค เลยเนาะ ก็น่าจะโหลดที่ อ่า QooApp เช่นเดิมนะฮะประมาณนั้น เนี่ยด่านนี้ก็ผ่านไปง่ายๆ เนี่ยก็เล่นไปเรื่อยๆครับเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่นะฮะ ด่านก็มีเยอะ นะฮะ ค่อยๆอัพไปนะฮะ ก็ดู gameplay ไปเรื่อยๆนะครับใครยังไม่เคยเล่นก็ดูก่อนค่อยตัดสินใจโหลด นี่ด่านหนึ่งขีดเจ็ดแล้วนะฮะ ก็ยังใช้ได้แค่สามตัวนะหนึ่งขีดเจ็ดน่าจะจบด่านหนึ่งขีดสิบก่อนนะ เราก็ใช้หัวขาวเป็นหลักก่อนนะฮะ หัวขาวก็ติด tier แนะนำอยู่นะไม่ไม่ไม่มี tier list นะแต่มีตัวละครแนะนำ เอ่อ ทางทางไต้หวันมีอ่าคลิปมีอ่าตัวละครแนะนำอยู่นะฮะ อ่าเดี๋ยวใครได้อยากได้ลิงก์เดี๋ยวค่อยไปเอาใน stream แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมหาฉากต่อสู้ให้นะนี่ไง มาแล้วครับผม ผมว่ามันทำตัวละครสวยดีนะแบบทำแนวแบบเนี้ยถ้าเจ็ดบาทเป็นแนวแบบนี้แล้วมี skill แบบนี้ผมก็เล่นนะ แต่เจ็ดบาทมันต้องรูด skill อะผม <laughs> ผมรำคาญมัน นะก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะใครอยากเล่นกับผมก็ มาลองเล่นได้นะเดี๋ยวเจอกัน stream ตอนหัวค่ำนะ ก็อันนี้ดูระบบ gameplay ไปก่อนคร่าวๆนะ เดี๋ยวผมแปลให้นะไม่ยากหรอก เซิร์ฟเวอร์มีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะ เนี่ยการต่อสู้ก็ เนาะ จะ auto ก็ได้นะแต่ผสมผสาน เล่นมือดีกว่าผมว่านะ นะตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรในการ์ตูนนะฮะใครดูการ์ตูนก็ช่วยบอกผมด้วยนะ เออมันเป็นการ์ตูนดังนะครับผม อืมใครรู้ก็บอกผมด้วย ต่อไปก็ระบบ เอออันนี้ฝึกเนี่ยฝึกยากมากอันเนี้ยผมผมเคยเคยไปฝึกอยู่ แม่งโคตรยากต้องใช้ skill ที่ถูกต้องนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวผมไม่ผ่านผมต้องไปดู stream เก่าๆผมนะ โคตรยากเลยฝึกเนี่ยแต่ได้ของดีนะ ต้องใช้ skill นั้น skill นี้สลับกันไปอ่ะ โหมดฝึกฝนก็ใช้ได้เลยฮะ ค่อยๆเล่นไป <laughs> หมดโหมดนี้ผมบอกได้คำเดียวแม่ง มันต้องใช้ skill ให้ถูกตัวละครเนี่ยเออไอตัวนี้ใช้กับตัวนี้ไอตัวนี้ใช้ skill นี้ก่อน ใช้ skill หนึ่งก่อนสองก่อนสามก่อนอะไรเงี้ย ค่อนข้างจะปวดหัวหน่อยนะแต่ไม่ได้ของดีอยู่นะ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยสองตัวเนี้ย อ่าจะทำให้สามตัวนี้ตายได้ไง อ่ามันก็จะบอกว่าให้ใช้ skill นี้ skill นี้อะไรประมาณนี้นะ อ่าเหลือตัวเดียวก็ใช้ลูกตุ้มตีอะไรเงี้ยครับผม อ่าถ้าทำผ่านก็ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็คือเล่นใหม่ ก็ไม่ยากหรอกนะฮะ นี่ประมาณนั้นเลยนะภาพสวยนะเนาะ ผมบอกเลยว่าภาพสวยมากนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูฉากต่อสู้ อ่าในด่านในเรื่องอีกฉากหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ เดี๋ยวไปดูก่อนผมก็จำไม่ได้นะ มันเป็นการจัดทีม เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรื้อระบบกันนะในสนาม แล้วเกมมันลื่นมากนะผมบอกได้ลื่นไหลมาก ภาพสวยลื่นไหล น่าเล่นสุดๆไปเลยนะ มี cutscene นะสวยๆแล้วกด skip ได้นะ cutscene เฮ้ย <laughs> ฝนทำท่าจะตกอีกแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เนาะเดี๋ยวฝนตกผมไปธุระไม่ได้นะ เนี่ยก็ดู ประมาณนี้ครับผมสกง skill ตัวละครตัวละครนะภาพแนวนอนนะน่าเล่นน่าสนใจมากเดี๋ยวเรามาเปิดระบบยาวๆกันเนาะใครที่ชอบเบื่อเกมเก่าๆก็เดี๋ยวเล่น store ญี่ปุ่นอ่าเล่น store ไต้หวันไปก่อนเดี๋ยวญี่ปุ่นมาค่อยไปแจมนะฮะไงเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องทุกคนที่กดให้นะฮะแล้วก็ขอเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านด้วยนะฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับ